วันอาทิตย์นะครับ สุขสันต์วันอาทิตย์ทุกคนนะครับวันนี้ก็ ไม่ใช่ stream สดแล้วนะทำเป็นคลิปนะครับ ก็มีพัสดุเข้ามาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ซื้อไว้นะก็2กล่องด้วยกัน2กล่อง นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร นะครับเริ่มจากกล่องเล็กข้างบนเล็กกว่านะไม่ใช่กล่องเล็ก นะครับอันนี้ก็จากคุณธนงศักดิ์ ศาสตร์รสสารนะ ก็ อำเภอเมือง สมุทรปราการ นะครับ จริงซื้อไว้ช่วงประมาณช่วงหลังๆสงกรานต์นะแต่เพิ่งมาเปิดวันนี้นะครับวันนี้ก็29 30แล้วนะ30 เมษายนแหละนะครับก็จะขึ้นเดือน พฤษภาคมกันแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าฝนอีกแล้ว นะก็ต้องวางแผนเก็บ ของอะไรให้ดีครับวัดยกที่สูงนะเผื่อน้ำท่วม นะครับก็อย่าประมาทนะครับเก็บกันด้วยนะครับปีที่แล้วก็โอ้โหหนักมันพี่ น้ำท่วมเข้าบ้านเลย นะครับเขื่อนพังกันโอ้ ก็ลงทุนซื้อปั๊มน้ำมาแล้วเรียบร้อย ก็อุ่นใจมาหน่อย แต่ก็ต้องคอยระวัง เดี๋ยวพ่อคนเก็บของเล่นอย่างเรา ที่เป็นนาไปยกเก่งอยู่ในหัว ยังไม่ค่อยตื่นนะเช้ามืด <laughs> กำลังบันทึกอะไรอ่ะ วิดีโอ บันทึกไปดิบอกแม่ โอเค โอ้โห สวยงามนะ แพ็กเกจมาได้สวยงามมากกล่องก็ไม่ใหญ่นะว่ะกล่องเล็กๆกล่องเล็กๆกำลังน่ารักนะฮะ ก็เป็นงาน SH Figuarts ของ Bandai นะครับเป็นBody Fighting นะครับของพวกอย่างคินคิคุแมนอะไรเงี้ยนะก็ออกมาหลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าก็เพิ่งเจอสบโอกาสนะเขาขายอยู่ที่ เท่าไหร่วะลืมราคาเฉยแต่ว่าราคาดีอะแต่ก็ไม่ถูกไม่แพง แต่ว่าในราคาใน eBay กระฉูดไปแล้วนะสำหรับตัวนี้ก็ราคาเบามาหน่อยแต่ก็ต้องเก็บเป็นคู่นะคือTiger Mask Double นะ ก็เป็นมือหนึ่งด้วยไม่เคยแกะก็เก็บ ฮีโรนี่ มาสโตโม ก็เป็นแอนิเมชันที่เพิ่งฉายไปเมื่อไม่กี่ปีนะก็พี่ก็ดูอยู่บ้างแต่ดูไม่ครบยังไม่ครบทุกตอน ก็ได้อารมณ์แบบใหม่ๆ นะครับแต่ก็จะหาโอกาสดูย้อนดูให้ครบทุกตอนนะของ Tiger Mask Double กล่องนี้หลายพันเลยนะดูใน eBay แล้วอ่ะ สองกล่องนี้น่าจะ 4,000 นะได้มาใช่น่า 4,000 แหละ 4,000 ถ้วนรวมส่งด้วยมั้ง นะครับก็ สภาพก็โอเคอยู่นะฮะสวยอยู่ แล้วก็เป็นยังไม่แกะ มีรอยเปื้อน อะไรเนี่ย นะครับ สกอตเทปนะครับก็ยังไม่ได้แกะ นะก็คงวางไว้แบบ เปื้อนหน่อยช่างมันเดี๋ยวมันเช็ดได้ นะเหมือนแมวเลย <laughs> หน้าตาเขาน่ารักนะจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม ถ้ามีต้องมีพลาสติกหุ้มไหมต้องมีข้างล่าง มีสกอตเทปยังไม่กรีด นะครับยังนะเป็นมือหนึ่งนะครับ สงสัยก็จะวางโชว์ไว้อย่างเงี้ยที่บ้านหรือเปล่า นะครับคนขายก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนเขาขายหลายอย่างอยู่ นะครับ Tiger Mask Double อันนี้ก็เป็น แมวเงินนะฮะ <laughs> แมวเงินแมวเงินแมวทอง <laughs> ชอบอย่างเงี้ยแมวอะไรก็ แต่ดูแล้วไม่มีสติ๊กเกอร์ของการนำมาขายในไทยนะไม่มีนะไม่เคยเห็น นะครับ ก็คงเป็นรถเจแปนแหละใช่ไหมหรือเปล่า เป็นรถอะไรก็ช่างมันเถอะ นะครับ ก็กล่องนี้เคยเห็นคนขายบ่อย คือมีคนมาขายบ่อยนะฮะเป็น ไม่ใช่ตัวร้ายนะเรียกเป็นพระรองไหม เป็นพระเอกคู่กันนะพูดง่ายๆครับมีรอยหน่อย โอเค SS Figure Art นะครับสกอตเทป ก็ยังไม่ได้กรีดนะเป็นมือหนึ่งเช่นกัน นะครับสวยๆนะคู่หนึ่ง Tiger Mask Double SSF สมควร จะมีคู่เพราะว่ามันมีงานนี้ก็มีแค่2กล่องเนี้ย ไม่มีตัวอื่นออกมาแล้วนะไม่มีนะพี่ไม่เคยเห็น นะครับจากเรื่องนี้ก็มี2ตัวเนี้ย นะครับสำหรับ Tiger Mask Double แต่กล่องนี้จะมีรอยเปื้อนเยอะหน่อยเดี๋ยวไปเช็ด ก็ไม่ได้เปื้อนน่าเกลียดอะไรแต่ว่ากล่องนี้ดีกว่า ออกมาปีไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาดูอีกหน่อยนึง ปี 2000 น่าจะก่อนโควิดระบาด ใช่ พี่ว่ามันประมาณ3ปีนะ ครับใครรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์ด้วยดูปีตรงไหนวะ Tiger Mask Double โอเค 15% up อายุ15ใช่ไหม อายุ15ปีขึ้นไปเหรอถึงจะเล่นฉันได้ นี่คู่กัน ต่อสู้กันจากถ้ำเสือ ฮิโซนิ มาสโตโมซันชูนิ โตนิ นานาชิวามาสเต เต ดือก็ในเรื่องก็เหมือนภาคต่อจากหน้ากากเสือ นาโตะกันนะเห็นเป็นพูดถึงบ้างนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเป็นภาคต่อมาจากหน้ากากเสือรุ่นเก่าเลยไม่ใช่ไง นะครับแต่มีได้ยินเขาพูดถึงบ้างเมื่อก่อนถ้ำเสือเคยมีคน โค่นล้มโดยคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยน่าจะเป็นนาโตะ น่าจะนะก็คือแบบ ไม่ใช่หน้ากากเสือภาค2ภาค3อะไรเพราะหน้ากากเสือรุ่นเก่าก็มีมา2ภาคแล้ว นะโอเคนะก็เป็น Tiger Mask Double แล้วกัน โอเค ครับสำหรับคนที่ชอบหน้ากากเสือก็ควรมีเก็บไว้ ต่อไปก็นี่มาจากการ์ตูนคลาสสิกเช่นกัน ครับอันนี้ของ เป็นของ น้องวินนะฮะสตาร์แฟนทอย นะครับก็กล่อง toy ของ Hasbro ใส่มาให้แต่งานนี้ไม่ใช่งาน Hasbro นะ ดูกันว่าคืออะไร มันคืออะไร เอ้ย ติด stream สดไงนะไม่มีใครมาดูไม่มีใครมาดูว่านี่ทำเป็นคลิป นะเดี๋ยวค่อยปล่อยลง YouTube นะคงเช้าวันอาทิตย์นี่แหละ ครับแต่ถึงเป็นคลิปแล้วก็ไม่ได้มีความพิถีพิถันเลยหรอกก็อย่างเงี้ยเดินดื้อๆอย่างเงี้ย ไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรนะเดี๋ยวคลิปแบบเนี้ยทั้งดุนก็ลงใน YouTube นะครับ โอ้ หนังสือพิมพ์จีน นะครับ ใส่เขารับหนังสือพิมพ์จีนอยู่นะ ไปเที่ยวกัน มาอีกแล้ว ออกมาดีงามเช่นกัน นะครับโอเคดูกัน สำหรับงานนี้นะ ซีแฮก ก็ ของ Boss Fight Studio นะครับพี่ก็เก็บงานนี้มาสองกล่องละก็คือ Pop Eye กับ บูตัสบูโตนะบูโตหรือบูตัสนะเขาเรียกแล้วแต่จะเรียก ก็ ยังไม่ได้เก็บว่าจะเก็บทุกแบบงั้นแต่ว่า ไม่ได้รีบอะไรนะ คืออยากได้ตัวที่อยากได้ ไว้ก่อนนะครับคือเว็บแรกพี่เก็บ Pop Eye กับ บูตัสนะครับสำหรับเว็บนี้ก็ต่อมาที่ C Hack ดูขายเอียงแหม คือมันรู้ว่าฉันจะต้องแกะมันออกมาจัดใหม่แล้วใส่ในมีแรงด้วย ก็มีอาวุธของเขามีฟรุตมีเป่าจำไม่ได้ ว่ามัน แต่ว่าอันนี้ไม่ได้จากแอนิเมชันนะครับจาก comic นะครับนี่จากการ์ตูน comic นะครับก็จะมีความแตกต่างจากแอนิเมชันบ้างนิดหน่อย นะฮะแต่ว่าก็ช่างมันเถอะจาก comic หรือแอนิเมชันก็เหมือนกันคล้ายๆกัน อาจจะมีต่างกันบ้างเล็กน้อยนะฮะมีเจ้าวิมปี้ก็ ไม่รู้ดิก็ดูก็อยากได้แต่ราคาสูงไง นะครับแล้วก็ ปุ๊บอายนะ คุณพ่อนะปุ๊บกับเจ้าตัวนี้คืออะไรวะคนแก่วิทปุกกี้โจนนะปุกกี้โจนกับปุ๊บอาย แล้วก็ป๊อปอายตัวนี้นะที่อยากได้อีกตัวก็คือป๊อปอายชุดขาว ชุดกะลาสีเรือชุดทหารเรือชุดขาว นะครับซึ่ง wave แรกที่ออกไปเป็นชุดดำนะ พูดง่ายชุดดำชุดขาวแล้วกันอันนี้ก็ได้ชุดขาวอีกตัวแต่ดูในรีวิวก็แบบแหม ใน YouTube นะที่เอามาลงก็แบบ มีความสกปรกเยอะเหลือเกินสำหรับชุดขาวนี่พี่ก็วันๆนะ เดี๋ยวขอมาส่องพี่ก่อนว่ามันสกปรกเยอะไหม ก็คือมันไม่ใช่งานแบบ high-end หรือที่ว่ามันระดับของงานในต่ำกว่า SSF ด้วยซ้ำ นะ SSF มันมาตรฐานดีกว่า นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นงานระดับแต่กล่องใหญ่กว่า นะแต่ว่าไม่ค่อยมีใครค่ายไหนทำออกมาเท่าไหร่ สำหรับป๊อปอายนะสำหรับอันนี้ก็มีเห็นรอยเปื้อน ลงสีก็ ไม่ได้เนียบขนาด 100% อะไรนะครับแต่ว่าขอ90 ขึ้นก็โอเคละ ก็ดูผ่านๆก็เหมือนถึงกับเพ่งจับผิดเลยผ่านๆก็โอเคนะสีของพี่นะ มีเลอะบ้างนะตรงแขนซ้ายนี่เห็นแล้ว <laughs> เห็นรอยจุดๆนะครับเช็ดออกก็เช็ดออกก็ออกไม่เอาช่างมันนิดหน่อย นะครับแต่รวมๆแล้วก็น่าจะ 90% ขึ้นนะฮะใช้ได้อยู่ ป๊อปอาย The Sailor Man แล้วก็หมวกนี่รู้สึกว่าดูในรีวิวเขาปรับปรุงให้ใส่ได้แน่นขึ้นนะฮะ นะครับมีเว้นข้างบนให้ ผมโผล่ออกมาด้วย ก็ไม่แน่ใจว่ามันหัวสอง ใช้ของตัวเก่ามาตัวที่ออกมาก่อนหน้าเปลี่ยนหรือเปล่าแต่พี่ตรงนี้พี่ไม่ชอบ กระป๋องสปินเนสนะดูในรีวิวของ YouTube ท่านหนึ่งก็คือมันใช้สติกเกอร์พันรอบ แล้วมันหลุดออกนะฮะแทนที่จะเป็นปริ้นเป็นอะไรไม่ใช่มันใช้สติกเกอร์กระดาษพันรอบเลยเล่นง่ายมาก สำหรับกระป๋องสปินเนสที่เป็นแบบ กระป๋องที่ยังไม่ได้เปิดนะฮะสปินเนสผักขมนั่นเองมือเปลี่ยน แต่ดูแล้ว ดูที่ด้วยตาตอนนี้พี่ว่าความมันวาว ของมือมันดีขึ้นนะ ตัวที่ออกมาก่อนหน้าเว็บที่แล้วเนี่ยมันวับเลยนะสำหรับมือกับอะไรพวกนี้เพื่อว่าดูความด้านเลยดูผิวหนังมันสวยขึ้น นะครับตัวที่แล้วเนี่ยมือวันมันวับพลาสติกเลย อันนี้ดูดีขึ้นดูมีความแบบไม่วับวับ นะครับก็โอเคนะดูได้ดีอยู่ ตะเกียง แต่ว่าที่ตัวที่พี่เห็นแล้วตัวนี้ที่พี่ดูรีวิวแล้วพี่ชอบคือ accessory ที่เขาให้มา ของปุ๊บอายเนี่ยมันจะเป็นสมอเรือติดโซ่ด้วยนี่เขาไม่มีให้เห็น นะครับแล้วของเจ้านี่ก็มีแฮมเบอร์เกอร์3อันไม่ใช่อันเดียว นะครับป๊อปอายตัวนี้เป็นตะเกียงนะครับ แล้วก็กระป๋องสปินเนต ไม่เท่าไหร่ <laughs> ของแถมไม่เท่าไหร่อย่างรุ่นเก่าที่ออกมานู่นของค่ายไหนวะ นะครับมีเป็นฟันฉลามเป็นอะไรพี่ว่าโอ้เจ๋งกว่านะ แต่ว่ามันคนละสเกลตอนนี้ก็มีงานนี้ออกมาก็ นะครับสำหรับแฟนป๊อปอายนะที่อยากเก็บก็แนะนำไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บเท่าไหร่ แล้วนี่มันลวดไว้มัดอะไรของมันวะ หรือมันหลุดออกมา งงๆ <laughs> นะครับแล้วกล่องมันใหญ่มากแล้วตัว figure ก็ไม่ได้เยอะนะพื้นที่ข้างหลังมันเต็มไปหมดเลย งานนี้ที่พี่ว่ามันน้อยไปคือของแถมนะ มันก็อีกเรื่องคือเรื่องมาตรฐานงานมันไม่ได้เนี้ยบอะไรมากมาย นะฮะกับราคาพี่ว่ามันน่าจะถูกกว่านี้หน่อยนะ แต่ว่าสำหรับเว็บนี้มันก็ราคาก็ลดลงมานะฮะลดลงมา อายุ8ปีขึ้นไป โอเคนะ ก็เป็นป๊อปอายกับ ซีแฮกนะครับยายแม่มดทะเลนะ อีแหลงก็ ดูดีเหมือนกัน ก็สำหรับ ของพี่นะความชอบนะพี่ชอบ ซีแฮกมากกว่าพี่ว่างานดูเนี้ยบกว่า นะครับดูแบบดีกว่าตัวป๊อปอาย <laughs> เหมือนครั้งที่แล้วเหมือนกันที่พี่ซื้อบูโต้บูตัสกับป๊อปอายพี่ก็ชอบบูโต้มากกว่านะครับ อย่างว่าแหละถ้าตัวร้ายมันทำออกมาไม่ดีคนก็คงไม่ซื้อนะว่าไหม นะฮะ ก็ นะครับเดี๋ยวหา นะมีอีก4ตัวเว็บที่แล้วก็2ตัวยังไม่ได้ซื้อนะแล้วก็เว็บนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อ2ตัวนี้นะครับแต่ก็ไม่รีบนะเก็บไว้ก่อน นะครับแต่อยากได้ตัวที่เป็นตัวเอกกับตัวร้ายไว้ก่อนนะคือป๊อปอายกับ บูตัสซื้อไปแล้วนะเว็บที่แล้วชุดดำแล้วก็อันนี้ชุดขาวนะครับ โอเคนะก็ใครอยากเก็บตามพี่ก็ได้นะแล้วแต่ แล้วก็ Tiger Mask Double นะ งานฝั่งอเมริกันกับฝั่งญี่ปุ่นนะ ก็เท่านี้นะครับ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye.